โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สร้างความปลอดภัยในโรงเรียน โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต สิบห้า เชียงราย ร่วมกับโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา เนื่องด้วยปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายเซฟสถานศึกษาปลอดภัย สี่ ภัย ซึ่งได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ ซึ่งทางโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความปลอดภัย เพื่อสวัสดิภาพของนักเรียนทั้งสี่ด้าน และได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านความปลอดภัยของนักเรียนที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ที่อาจมีเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด เช่น ภัยจากธรรมชาติ จากเหตุแผ่นดินไหว และภัยจากอัคคีภัย ที่สามารถเกิดขึ้นทุกเมื่อได้โดยไม่สามารถทราบได้ล่วงหน้า ดังนั้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือจากภัยดังกล่าว โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาจึงได้ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สร้างความปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และมีความปลอดภัยในชีวิต สอง เพื่อจัดกิจกรรมที่สนับสนุนและส่งเสริมโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย สาม เพื่อจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีความรู้ มีทักษะป้องกันตัวเอง และความปลอดภัยด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว และภัยพิบัติจากเหตุที่ไม่คาดคิด เช่น เหตุอัคคีภัย ในการจัดโครงการครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่ คน มีระยะเวลาในการจัดโครงการ สอง วัน ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ เก้า ถึงวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร ร้อยหกสิบหก โดยการจัดอบรมในครั้งนี้ ได้ดำเนินการจัดการฝึกอบรมทั้งระบบ โดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มคณะครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อพัฒนาความรู้และเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และการฝึกซ้อมการหนีภัยทั้งระบบ โดยได้รับการอนุเคราะห์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย มอบหมายให้ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย ส่งคณะทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านการบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเตวิท สกุลสมณะเดโช ผู้อำนวยการส่วนฝึกอบรม ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต สิบห้า เชียงราย และคณะเป็นวิทยากร โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาขอขอบพระคุณผู้มีส่วนในการจัดทำโครงการนี้ ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านที่ได้มาให้ความรู้แก่คณะครูและนักเรียน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านตลอดไป